ระบบ Inventory Control IC Data Entry หน้าต่างโอนย้ายข้อมูลเข้าอัตโนมัติสำหรับหน้าต่างโอนย้ายข้อมูลเข้าอัตโนมัตินะคะ จะเป็นการโอนย้ายสินค้าเข้าคลังอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่นในแต่ละวันเรามีการโอนย้ายสินค้าออกคลังเป็นจำนวนหลาย transaction นะคะ ก็จะทำการโอนย้ายสินค้าเข้าทีละใบนั้นก็อาจจะไม่สะดวกนะคะ ระบบจึงมีการออกแบบหน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อสะดวกต่อการบันทึกข้อมูลนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ 1 วันนะคะ เรามีการโอนย้ายเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เราจะทำการโอนรอบเดียว ซึ่งอาจจะเป็นการโอนช่วงเย็น หรือแล้วแต่ลูกค้าอาจจะแบ่งเป็นโอนเช้าเที่ยงเย็นก็ได้นะคะ ซึ่งจะไม่ทำทีละเอกสาร เราจะใช้วิธีการโอนออโต้ทีเดียวหลายๆเอกสารเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะลองทดสอบให้ดูนะคะหน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าคลังอัตโนมัตินะคะ Date Option ทำการระบุเลขที่เอกสารโอนออกนะคะว่าเป็นของโอนออกตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนนะคะ สมมติว่ามีการโอนออกตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 4 จนถึงวันที่ 3 เดือน 4 นะคะ เราจะทำการโอนออกครั้งเดียวเลยนะคะ เรากดที่ปุ่มสีเขียวค่ะ ระบบก็จะแสดงขึ้นมาให้นะคะว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่รอโอนอยู่นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีรายการทั้งหมด 3 รายการนะคะทีนี้เรามาดูตัวสีแดงที่ขึ้นมาในช่องคำอธิบายรายการนะคะ พร้อมทำรายการโอนเข้าก็คือยังไม่เคยมีการโอนเข้าเลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ มีการอ้างอิงไปทำการโอนเข้าแล้วบางส่วน นั่นแปลว่าส่วนที่เหลือจะทำการโอนให้ทั้งหมดนะคะเมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ เราต้องการโอนย้ายใบไหนบ้าง เราก็ติ๊ก select นะคะ หรือติ๊กเครื่องหมายถูกที่คอลัมน์ S นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะทำการโอนย้ายสินค้าเข้านะคะ หลังจากที่เราติ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดที่ปุ่ม Transfer in ด้านบนนะคะ ระบบก็จะทำการ process นะคะ ในการโอนย้ายสินค้าเข้า หลังจากที่โอนเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะมี alert แจ้งขึ้นมาให้นะคะว่าโอนย้ายสินค้าเข้าอัตโนมัติ การโอนย้ายสินค้าเข้าอัตโนมัติประมวลผลสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ปุ่มโอเคได้เลยนะคะทีนี้ระบบจะมีการแสดงจำนวนเอกสารที่เลือกคือ 3 รายการ ประมวลผลไม่สำเร็จ 1 รายการ ประมวลผลสำเร็จ 2 รายการนะคะ ซึ่งจะเป็นรายการที่ทำการโอนย้ายสินค้าเข้าสำเร็จนะคะสำหรับตัวที่ไม่สำเร็จนั้นคือเอกสารนำไปโอนสินค้าเข้าเรียบร้อยแล้ว นั่นก็แปลว่ามีการโอนเข้าไปหมดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับหน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าอัตโนมัติสำหรับหน้าต่างนี้จะไม่มีการกดปุ่มเซฟใดๆนะคะ เรากดที่ปุ่ม close ออกมาได้เลย แต่หลังจากที่ทำการโอนย้ายสินค้าเข้าอัตโนมัติแล้วนะคะ ข้อมูลหรือเอกสารนั้นจะมาแสดงที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าคลังให้ค่ะ โดยเราดับเบิลคลิกเข้ามาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเรากดที่ปุ่มไฟล์ที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้านะคะ เราก็จะเห็นเอกสารที่มีการโอนเข้าอัตโนมัติทั้งหมด 2 รายการนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะเลือกขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเนาะแล้วก็กดปุ่มไฟล์ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับหน้าจอโอนย้ายสินค้าเข้าอัตโนมัติค่ะ